ลอยกระทงเหรอทุย เดินมาไม่เห็นเจอเจ้าหน้าที่ กูแม่งอยากจะมีสักสามสี่กระทงว่ะ
ลอยกระทงผู้ใดเขาพาลอยเป็นคู่ คนขี้เมาจังกูเนี่ยลอยผู้เดียวก็ได้
กระทงกับผมก็ลอยอยู่เป็นประจำแต่ไม่เคยเห็นมีใครทำหน้าขมำลงแม่น้ำสักที
ขับรถมาคืนวันเพ็ญอะ อยากนอนโรงเย็นที่โรงพยาบาลว่ะ
กระทงทำมาจากใบตอง แต่ถ้าอยากโดนเตะลงคลองอ่ะต้องทำยังไงวะ
กูแน่นอนบุ้ง แต่ถ้าใครมายุ่งอ่ะ เดี๋ยวได้นอนโรงพยาบาล
คืนน้ำนองเต็มตลิ่งแต่ถ้ามึงอยากกิ้งอ่ะเข้ามาหมู่แปด
ลอยกระทงทั้งที ร้อยวันพันปีแม่งเสือกมาดักตีกูหน้าซอย
สไปเดอร์แมนยังมาลอยกระทง เจ้าแม่คาคงคงยืนงงอยู่ในคลอง
ลอยกระทงปีนี้นะครับ ก็ฝากทุกคนเดินทางโดยสวัสดิภาพในการไปลอยกระทงต่างๆ และฝากอย่าลืมโปชิโน่
คาปูชิโน่ เอ้า
เอสเปรสโซ่ อาราบิกา
เฮเราไปไม่มีใครห้ามใครไม่มีไม่มีเบรก
อันนี้จบ อันนี้จบ
คิดว่าจะคิดว่าจะฝาก
เหมือน
subscribe ใช่ไหมล่ะ ไม่มีคลิปนี้ไม่มี
บ๊ายบาย